ไม่ว่า ผู้รู้ก็ดี หรือผู้ไม่รู้ก็ดี ผู้เข้าใจก็ดี หรือผู้ไม่เข้าใจก็ดี ถ้ามาถามหรือพูดถึงเรื่อง คนเราเกิดมาเพื่ออะไร เราเกิดมาด้วยเหตุอะไร บุคคลต่างๆเหล่านั้นก็จะตอบตามความเข้าใจและความเห็นของตนเอง อย่างเช่น บางคนบอกว่าเกิดมาเพื่ออะไร บางคนก็บอกว่าเกิดมา เพื่อใช้กรรม นี่คือความเห็นของแต่ละบุคคล แต่ความเห็นนั้นจะถูกหรือผิดนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับหลักของ ความเป็นจริง คือสัจธรรมความเป็นจริงทั้งนั้น นี่เห็นบางคนก็ที่พูดมาบางตนนี่บอกว่า เกิดมาเพื่อใช้กรรม บางคนก็บอกว่าเกิดมาเพื่อสร้างกรรมใหม่ บางคนก็บอกว่าเกิดมาเพื่อวิวัฒนาการกรรมใหม่ให้มันดี มันถูกต้องทั้งนั้นแหละ แต่มันถูกต้องอย่างไม่ละเอียดเท่าไหร่ บางคนก็เกิดว่าเกิดมาเพราะอะไร บางคนก็ว่าเกิดมาเพราะกรรม บางคนก็ว่าเกิดมาเพราะผลของกรรม บางคนก็บอกว่าเกิดมาเพราะ เราสร้างบารมีมา มันรวมๆลงก็เกิดมาเพราะกรรม จากผลของกรรมที่ส่งให้ทั้งนั้นแหละ เพราะบางคนก็เอาความเห็นที่ตนเองเข้าใจมา พูดเพียงสั้นๆเล็กน้อย มันก็เลยไม่ละเอียด ทีนี้คนฟัง ก็ไปฟังเอาแบบสั้นๆก็เลยคนที่ยังไม่รู้ก็ฟังเอาแบบสั้นๆ ก็ทำให้ เกิดความคิดความเห็นความเข้าใจที่มัน ไม่ลงรอยกันก็เกิดการถกเถียงกัน ถ้าเราพูดให้มันละเอียดขึ้น พระพุทธองค์ก็ตรัสไว้อยู่บอกว่า กิเลส กรรม วัฏฏะ สามอย่างนี้มันหมุน วัฏฏะคือการวนเวียน คือการเวียนว่ายตายเกิด ที่เรามาเวียนว่ายตายเกิดนั้นก็เพราะว่ากรรม ที่เราสร้างไว้ วิบากก็คือมันส่งผลให้ เราสร้างกรรมอย่างไรไว้ กรรมนั้นก็ย่อมส่งผลให้ ภาษาบาลีเขาเรียกว่าวิบาก บ้านเราก็เอามารวมกันพูดว่าวิบากกรรม คือผลของกรรม ที่เรากระทำมาไว้กรรมคือการกระทำ วิบากคือผล ทีนี้วิบากกรรมคือผลของกรรมที่เรากระทำไว้มันส่งให้ เราก็ได้มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะเขาเรียกว่าวัฏฏะ คือวัฏฏะสงสารนี้ไม่ว่าภพใดภพน้อยภพใหญ่ก็ดี ภพภูมิมนุษย์ก็ดีภพภูมิ สวรรค์ก็ดี ชั้นพรหมก็ดี ภพภูมิเบื้องล่างลงไปที่เป็นอบายภูมิก็ดี ที่มีทั้งนรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน ที่เรา มีวัฏฏะ ที่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ไปตามแรงแห่งกรรมที่เราสร้างไว้ แรงแห่งกรรมก็คือผลของมันคือวิบากที่มันส่งผลให้ จากกรรมที่เราทำ แล้วกรรมมันมาจากไหนมันก็มาจากจิตของเราที่บงการ จิตที่มันบงการนั่นถ้ามันมีกิเลสนั่นแหละ มันก็เลยบงการให้มาเกิด กิเลสมันพาสร้างกรรม กิเลสมันส่งผลให้สร้างกรรมอย่างต่อเนื่อง มันก็เลยเกิดวัฏฏะขึ้นมา พอมาเกิดหมุนเวียนในวัฏฏะสงสาร โดยผลแห่งกรรม ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขเราก็ต้องดิ้นรน ถ้าจิตยังไม่เข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริง มันก็ต้องดิ้นรน คำว่าดิ้นรนคือการกระทำนั่นแหละ ไปตามจิตที่บงการ จิตที่มันบงการมันเป็นกิเลส มันก็เลยทำให้สร้างวัฏฏะนั้นได้ แต่ถ้าจิตนั้น มันเป็นธรรมแล้ว มัน เหมือนมันจะมีธาตุและขันธ์ในการ อยู่ด้วยกรรมอยู่นั้น แต่มันไม่มีกิเลสเข้าไปบงการครอบครองจิตนั้น มันก็ไม่ไปยึด กับกรรมและผลของกรรม เพราะมันเข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริง มันก็ตัดวัฏฏะนั้นออกไปได้ ในลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นแล้วคนเราเกิดมานั้น ก็ไม่ต้องว่าเกิดมาเพราะต้องมาพัฒนากรรมให้มันดี ถ้าพูดสั้นๆคำเดียวนี่ก็ถูก แต่มันไม่ละเอียด เกิดมาใช้กรรม มันก็ถูก แต่มันไม่ละเอียด มันสั้นเกิน คนฟังไม่เข้าใจ ถ้าฟังได้คำเดียว คนที่ไม่เข้าใจก็ยิ่งจะไม่เข้าใจ เกิดมาเพราะกรรม เกิดมาใช้กรรม ความจริงคนเราเกิดมาเพราะกรรมนั่นแหละ อย่างที่พูดมาเบื้องต้นก็เพราะกรรมนั่นแหละถึงทำให้มาเกิดในในวัฏฏะนี้ หมุนเวียนอยู่นี้ กรรมมันก็เนื่องมาจากจิตที่มันยังมีกิเลสอยู่ เพราะมันยังไม่ปล่อยวาง มันยังไม่ปล่อยวาง มันยังยึดอยู่ มันก็เลยกลายเป็นกิเลส กิเลสก็เลยพาสร้างกรรม ทำให้เกิดวัฏฏะอย่างนี้ มันก็จะหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ จนกว่า การกระทำของเรานั้น ไม่มีการยึดคือไม่มีกิเลสแล้ว วัฏฏะมันก็จะตัดไปอย่างนี้ งั้นเราคนเราเกิดมาเพราะกรรมนะ กรรมนั้นแหละส่งผลให้เรามาเกิด คำว่าส่งผลก็คือวิบาก คือผลของกรรมส่งให้มาเกิด เช่นมาเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้ เพราะเราสร้างกรรมเรา เราสร้างกรรมเรามา มันจึงทำให้มาเกิดเป็นมนุษย์อย่างนี้ แต่พอมาเกิดเป็นมนุษย์นี้มันดี ดีกว่าสัตว์เดรัจฉาน ดีกว่าสัตว์เดรัจฉานตรงไหน คือสัตว์เดรัจฉานก็เกิดมาด้วยกรรม ผลของกรรมส่งให้เกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เช่นเป็นหมูหมากาไก่ แต่เขาไม่สามารถที่จะพัฒนากรรมของเขาให้เป็นกุศลขึ้นมาได้ นอกจากเขาจะหมดกรรม คือตายจากสังขารที่เป็นหมูหมากาไก่คือเป็นสัตว์เดรัจฉานนั้น ถ้าได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ หรือเกิดในชั้นสวรรค์หรือพรหมนั้น เขาอาจจะทำการพัฒนากรรมของเขาให้มันเป็นกุศลให้มันดีขึ้นมาได้ นั่นนะ จึงบอกว่าคนเราเกิดมาก็เพราะกรรม เกิดมาก็เพราะใช้ เกิดมาแล้วก็ต้องได้ใช้กรรม อยู่ในขณะเดียวกันนั่นแหละเกิดมาเพราะกรรมแล้ว ในขณะเดียวกันเกิดมาแล้วก็ต้องได้ใช้กรรมไป เพราะผลของกรรมย่อมส่งผลให้แต่ในขณะเดียวกันนั้นเราก็ พัฒนากรรมของเราให้มันดีขึ้น ให้มันไปในทางที่ดีที่เป็นกุศล คือให้มันรวมๆให้มันละเอียดอย่างนี้ มันจะได้ไม่ต้องไปถกไปเถียงกัน บางคนว่าถ้าเกิดมาเพราะใช้กรรมมันไม่ถูกดอกต้องเกิดมาคือเกิดมาต้องพัฒนากรรม อย่างนี้ อันนี้ไม่ถูกแน่นอน บางคนก็ว่าเกิดมาเพราะกรรมเกิดมาก็ต้องใช้กรรมอย่างนี้ อันนี้ไม่มันก็ถูกอยู่แต่มันไม่ถูกต้องที่สุด เนี่ย แต่ถ้าว่าเกิดมาก็เพราะกรรมที่มันส่งผลให้ที่เราเคยสร้างทำไว้ เราก็ต้องได้ใช้กรรมนั้นเนี่ย แต่เมื่อเราใช้กรรมแล้วถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์นี้เรามีมันสมองมีขันธ์ทั้งห้าที่พร้อม ที่จะสร้างให้มันดีคือพัฒนากรรมใหม่ที่เราก็สร้างอยู่ในปัจจุบันจิตนี้ทุกขณะจิตนี้ ให้จิตมันเป็นกุศลนั่นไปในทางที่ดีคือนี่คือการพัฒนากรรมเพื่อจะให้กรรมนั้นส่งผลให้เรา มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะนั้น ที่มันอยู่สู่ภพภูมิที่สุคติที่ดี จนกว่าเราจะพัฒนากรรมของเรานั้น ให้จิตนั้นมันหลุดพ้นคือไม่ไปยึด ไม่ไปยึดในจิตในกิเลสทั้งหลายทั้งมวลคือตัดอุปทานทิ้งออกไป วัฏฏะสงสารมันก็ตัดขาดออกไปนั่นนะเขาเรียกว่าวิวัฒนาการพัฒนากรรมของเรา ให้พ้นออกไปจากกองทุกข์ในวัฏฏะสงสารในโลกวัฏฏะสงสารนี้ นี่ต้องต้องต้องพูดอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องอธิบายอย่างนี้ มันจึงจะเป็นสิ่งที่ละเอียดละออหน่อย จะได้ไม่ต้องไปถกไปเถียงกัน แล้วก็อย่างที่พูดบอกว่า สัตว์เดรัจฉานเขาก็เกิดมาเพราะกรรมที่มันส่งผลให้ ที่ดวงจิตเขากระทำ อาจจะเป็นไปในฝ่ายอกุศลไม่ดีมากเขาเลยมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนี้ เขาไม่สามารถที่จะวิวัฒนาการ ที่จะสร้างกรรมให้เป็นกุศลและดีขึ้นมาได้ ก็รอแต่วันที่เขาต้องต้องสิ้น วัฏฏะ ในภพนั้นเช่นมาเกิดเป็นหมาอย่างนี้เขาตายจากหมาอาจจะมาเกิดเป็นมนุษย์ค่อยจะ วิวัฒนาการกรรมเขาใหม่ได้ แต่ตอนเป็นหมานั้นก็ยากหน่อย แต่ก็อาจจะมีบางครั้งหมาอาจจะฉลาด อาจจะช่วยเหลือคน เขาอาจจะสร้างกรรมดีวัฒนาการกรรมดีเขาได้อยู่บ้างแต่ก็น้อยมาก นอกนั้นก็ต้องรอแต่ว่าให้หมดกรรม ที่กรรมมันส่งผลให้ในภพนั้นชาตินั้น แล้วค่อยไปเกิดใหม่อาจจะไปเกิดที่สูงหรือที่ต่ำลงไปกว่านั้นอีก แต่ถ้าต่ำกว่าสัตว์เดรัจฉานลงไป พวกสัตว์นรกก็ดี เปรตอสุรกายก็ดีพวกเราเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะวิวัฒนาการกรรมได้เลยนะ มันเหมือนสัตว์เดรัจฉานบางครั้งก็บางตัวก็อาจจะมีพอ พอได้วิวัฒนาการได้นิดๆหน่อยๆแต่น้อยมาก แต่พวกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไอสัตว์นรกนั้น ใช้กรรมอย่างเดียว ตกลงไปเพราะกรรมแล้วก็ใช้กรรมอย่างเดียวเลยวิวัฒนาการกรรมไม่ได้ อย่างนั้นนะ แต่ทีนี้ภพภูมิมนุษย์หรือเทวดาหรือพรหมนั้น เขาเกิดไปเพราะกรรมเคยก็ไปเกิดที่เป็นพรหมที่เป็นเทวดาหรือมันเป็นมนุษย์ก็เกิดมาเพราะกรรมนั้น คือวิบากคือผลของกรรมส่งให้ จากจิตที่เราสร้างทั้งกุศลและอกุศลนะ ส่งให้มาเกิดได้รับทั้งทุกข์ทั้งสุขอย่างนี้ โดยเฉพาะมนุษย์นี่ได้รับทั้งทุกข์ทั้งสุขอย่างนี้แต่ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมนั้น เขาก็สุขล้วนๆอย่างเดียว ผมก็สงบล้วนๆอย่างเดียวอย่างเงี้ย แต่มนุษย์นี่ทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งสงบทั้งวุ่นวาย ก็ผลแห่งกรรมที่มันส่งให้ที่เราสร้างนั่นแหละเราเกิดมาเพราะกรรม กรรมมันส่งผลให้เกิดเราก็ต้องได้ใช้มันนี่แหละเกิดมาเพราะกรรมมันก็ถูกเกิดมาใช้กรรมมันก็ถูก แต่เราถ้ามีสติและปัญญาเราก็จะ เกิดมาเพื่อวิวัฒนาการกรรมใหม่ของเราที่จะสร้างในปัจจุบันนี้ให้มันดีเป็นกุศล เพื่อเป็น พลังหนุนจิตของเราให้สลัดทิ้งออกจากกรรมเหล่านี้ ออกไปให้พ้น นั่นแหละวิวัฒนาการออกไปให้พ้นคือพ้นทุกข์ออกไปจากวัฏสงสารนี้ให้ได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าให้ใช้ ให้สร้างใช้กรรมเกิดมาเพราะกรรมให้ใช้กรรมด้วยสติและปัญญา มันจึงจะวิวัฒนาการกรรมใหม่นั้นได้ คือจิตไม่ไปยึดในกรรมที่มันสุขมันทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์นะ ไม่ว่าแต่กรรมใดๆที่มันส่งผลให้เราเรียนรู้ศึกษาให้เข้าใจ อันนี้เป็นการวิวัฒนากรรมใหม่ เบื้องต้นก็คือวิวัฒนาการกรรมนั้นให้มันดี ที่เป็นกุศลให้มันเป็นพลังหนุน แล้วก็เพื่อให้มันเกิดสติและปัญญาคือการมาปฏิบัติภาวนา ให้รู้เข้าใจจริงตามความจริงในเรื่องของกรรมว่ากรรมต่างๆทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วดับไปไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเป็นสิ่งที่มันเกิดมันดับของมันไป ถ้าเราเข้าใจว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้วมันก็ไม่ไปยึด อันนั้นเขาเรียกว่าวิวัฒนาการหนีออกไปจาก การวิวัฒนาการเบื้องต้นสู่วิวัฒนาการเบื้องกลางแล้วบั้นปลายไปคือ ไม่ไปยึดวิวัฒนาการจิตไม่ให้ไปยึด ในเรื่องของกรรมคือให้มันอยู่เหนือกรรม ไม่ได้ไปทุกข์กับกรรมที่มันส่งผลให้ แม้ในปัจจุบัน คือจิตไม่ยึดแล้วก็พ้นออกไปพ้นจากกรรมเหนือกรรมไปก็นั่นก็เรียกเหนือทุกข์ไป คือเหนือทุกข์เหนือกรรมไปจิตไม่ยึด คือนะคือว่าวิวัฒนาการสูงสุด คือความหลุดพ้นออกจากกิเลสวัฏกรรมคือ ออกจาก การเวียนว่ายตายเกิดนี้ นะก็ทำให้มันสิ้นซากไปนี่ ถ้าอธิบายอย่างนี้ถ้าเข้าใจอย่างนี้ด้วย หรือผู้อธิบายอธิบายอย่างนี้ด้วย ก็คงจะไม่มีใครกล้าถกกล้าเถียง เพราะไม่ได้พูดเอามาคำเดียวว่าเกิดมาเพราะกรรม หรือบางคนว่าเกิดมาใช้กรรม บางคนก็บอกว่าเกิดมาเพื่อวิวัฒนากรรมนี้ มันก็จะถกเถียงกันแต่ถ้าพูดให้ละเอียดอย่างนี้ มันไม่มีถกเถียงแล้วอย่างพระพุทธองค์ท่านพูดไว้ ท่านชี้ทางบอกไว้แสดงบอกไว้ ก็ไม่มีใครกล้าเถียงหรือเถียงไม่ออก คือพูดให้มันละเอียดละออ ให้จนบอกว่าให้คนนั้น ถกเถียงไม่ได้ ให้เห็นตามความเป็นจริง ในลักษณะอย่างนี้ นี่จึงบอกว่าบางครั้งการพูด การแสดงออกของเรา บางครั้งเราเข้าใจในจิตเราอยู่แต่เราพูดไม่ละเอียดละออก็ทำให้คนอื่นเขางงสงสัย และเข้าใจผิดได้ หรือเข้าใจเพียงส่วนใดส่วนหนึ่งมันก็ถกเถียงกันหรือสงสัยใน ซึ่งกันและกันไปได้นะ ดังนั้นแล้วคือว่าการพูดการกระทำนั้นก็สำคัญ ที่มันจะแสดงออกมาทางโลก เราก็ต้อง พูดหรือแสดงออกกระทำหรือแสดงออก ให้มันละเอียดละออ ให้คนอื่นเขารู้เห็นเข้าใจตามความเป็นจริงนั้นได้เราค่อยพูด แสดงออกหรือกระทำและแสดงออกไป ว่าทั้งหลายทั้งมวลมันก็ออกมาจากจิตทั้งนั้นไม่ใช่ว่าเราเข้าใจเฉพาะจิตเรา ความเป็นจริงก็ใช่ถ้าผู้รู้แล้วเข้าใจเฉพาะจิตท่าน แต่เวลาจะแสดงออกมาก็ต้องชี้บ่งบอกอย่างพระพุทธเจ้าเราชี้บ่งบอกให้เขาเข้าใจ ตามความเป็นจริงให้ได้ไม่ใช่ว่า ทำให้เขางงทำให้เขาสงสัย เราพูดหรือเราแสดงออกนั้นเราก็ต้องทำ พูดหรือแสดงออกนั้นเพื่อคลายความสงสัยของคนอื่นนั้นไปด้วย เอาล่ะ ก็ขอพูดเรื่องกรรมไว้เพียงแค่นี้เอาไปพิจารณาต่อเอา ขอเอวัง